สวัสดีค่ะราศีกรกฎผู้ที่เกิดในวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาราศีกรกฎ อันนี้เป็นดวงในเดือนเมษานะคะ ดวงในเดือนเมษา 2568 ท่านใดที่ลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎหรือว่าอยากส่อง ราศีกรกฎ เชิญค่ะ เชิญค่ะ มาส่งพลังงานบวกให้กับท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกท่าน นะคะ มาส่งพลังงานดีให้กับทุกท่านเลยว่าอย่างนั้น เลือกไพ่ให้ชาวราศีกรกฎนะคะ ทั้งหมด 10 ใบ วันนี้อากาศดีอยู่ๆก็ไม่ร้อนซะงั้น เป็นพลังงานดีนะคะสำหรับวันนี้ มาดูพลังงานของชาวราศีกรกฎ ที่เป็น 5 ดาบ 5 ดาบ ระมัดระวังนะคะ อย่าทำอะไรเกินตัว เขาบอกว่าอย่างนั้น อย่าทำอะไรเกินตัวชาวราศีกรกฎ The Tower อย่าทำอะไรเกินตัวนั่นหมายถึง ทำงานหนักเกินไปก็จะป่วย นะ หรือว่าทำงานมากเกินไปดูแลไม่ทั่วถึงงานก็จะมีปัญหา อย่าเสี่ยงกับคนแปลกหน้า อย่าเสี่ยงกับคนที่ไม่สนิท ไม่ใช่กัลยาณมิตร มีสิทธิ์ถูกหักหลัง ถูกเอาเปรียบ ถูกโกง เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องแชร์ เรื่องการลงทุน การทำธุรกิจ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ไพ่ก็ตอบแบบนั้น คือมันมีหลายเรื่อง ในเรื่องของ เดี๋ยวก่อนนะคะ ในเรื่องของ5ดาบกับตึกพัง ความประมาทนำมาซึ่งความสูญเสีย อย่าประมาทในชีวิตให้ทำอะไรด้วยความรอบคอบ กันความผิดพลาด ไพ่เตือนอย่างนี้นะคะ คือกันความผิดพลาดในทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งการขับรถขับรา อย่าประมาท อย่าคิดว่าตัวเองเจ๋ง คือราศีกรกฎบางท่านขับรถไว อย่าคิดว่าเป็นวินดีเซล อย่าคิดว่าเป็น The Fast เพราะ The Fast มันเป็นแค่ในภาพยนตร์ เรื่องจริงคือถ้าคุณพลาดก็คือคุณพิการ นะคะ ถ้าคุณพลาดก็คือคุณจะต้องไปนอนอยู่ห้อง ICU อย่าประมาทในการขับรถขับรานะจ๊ะ ชาวราศีกรกฎ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องภัยธรรมชาติ ฝนตก พายุลมแรง ร้อนจัดๆ ฝนตกหนักๆ เกี่ยวกับ เรื่องของลมฟ้าอากาศที่มันแบบ เป็นหนักๆแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหว ตึกพังนะ เห็นไหม จากแบบ ภัยธรรมชาติระวังภัยธรรมชาติกันด้วย เดินทางไปไหนมาไหน การอยู่การกินการนอนการใช้ชีวิต ให้ระมัดระวังครองสติไว้ให้ดี ไพ่ก็เตือน ระวังแผ่นดินไหวรุนแรงนะคะ ในเดือนเมษายน ภัยธรรมชาติเราไม่อาจคาดเดาได้ สี่เหรียญ สี่เหรียญ แม้เรื่องเงินเรื่องทองเกาะไว้แน่นๆนะ ราศีกรกฎ Judgment นี่คือโอกาส โอกาสดี โอกาสทอง โอกาสเงิน โอกาสในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ก็เขาให้ระมัดระวังการใช้ชีวิตแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วราศีกรกฎในเดือนเมษายนมีโอกาสเรื่องของเงินของงาน ไม่เลือกงานไม่ยากจน ขยัน ขยันก็กอบโกยอย่างเดียวนะ สำหรับราศีกรกฎในเดือนเมษายน ขยันมากก็ได้มากนะคะ The Moon The Moon เนี่ยระวัง โรคภัยไข้เจ็บ ระวังเรื่องของ การที่จะต้องปวดหัวกับ การทำงานนะคะ อาจมีปัญหาบ้าง มีปัญหาบ้าง ก็ไม่เป็นไร ก็แก้ไขกันไป การทำงานไม่มีปัญหา มันไม่ใช่งานเนาะ มันย่อมมีปัญหา มันเป็นเรื่องปกติ The Empress The Empress นี่แหละค่ะ ระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องโรคประจำตัว เรื่องการไว้ใจคน ไพ่ก็เตือนขึ้นมา จะได้ไม่มีเรื่องมีราว จะได้ไม่มีเรื่องมีราวให้มัน ชวนปวดหัว <laughs> Queen of Wands Queen of Wands นะคะ Queen of Wands Ten of Wands ตอนนี้ ราศีกรกฎบางท่านเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะคะ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยล้า ก็ไปชาร์จพลังงานบ้าง มันเป็นเรื่องปกติจริงๆ ในความรับผิดชอบของคนเรา มันมีแหละ มันมีแหละ ไอ้เรื่องการทำงานหรือว่าการที่แบบ พักผ่อนไม่เพียงพอนะ มีบ้าง มันมีบ้าง มันมีอุปสรรคบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้ออกมาอ่านให้ทุกคนท้อน่ะ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่งานมันอาจจะยุ่งอ่ะ แล้วมันก็มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย จุกจิก ที่แบบ กล้าทำกล้ารับกล้าเผชิญ คุณก็จะผ่านช่วงเวลาแห่งความยุ่งยากไปได้ Queen of Cups ราศีกรกฎเนี่ย เป็นคนที่มีทรัพย์เยอะ แล้วก็ช่วยคนเยอะ ช่วยคนมามาก ทั้งดีและไม่ดี ทั้งที่ตอบแทนบุญคุณ ทั้งที่แบบทรยศหักหลัง คือผ่านเรื่องราวแบบจัดจ้าน มาทุก กระบวน ทุกอย่าง เผ็ดก็ผ่านมาแล้ว จืดก็ผ่านมาแล้ว ครบรส3รส4รส5รสก็ผ่านมา ราศีกรกฎจะเป็นราศีที่ ผ่านโลกผ่านประสบการณ์ ผ่านการรู้จักคน ผ่านความสำเร็จ ผ่านมาทุกรสชาติจริงๆอ่ะ ทุกแนวจริงๆ ผ่านมาหมดจนเข้าใจโลก อยู่อย่างเข้าใจโลก Queen of Cup อยู่อย่างเข้าใจว่าโลกเนี้ยมันมีทั้งเหตุการณ์ทั้งดีและไม่ดี คนดีและไม่ดี เข้าใจชีวิตจึงนำมาปรับในการบริหารคน ปรับในการเรียนรู้ ปรับในการอยู่อย่างไรไม่ให้เดือดร้อน คนแบบไหนที่ควรเข้าใกล้และคนแบบไหนที่ไม่ควรเข้าใกล้ นี่คือแบบ เรียกว่าเป็นจิตวิทยามันเป็นการตื่นรู้ นะคะ สิ่งใดที่มันไม่เหมาะกับเราหรือว่า มันดีกับเรา เราควรจะทำ เราควรจะเข้าหาแบบไหน เราควรจะทำแบบไหน คือเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต มองโจทย์ออก ตีโจทย์ได้ นั่นไง คือผ่านมาทุกอย่างจนเข้าใจชีวิตแล้วก็นำมา เนี่ยค่ะ Queen of Pentacles สิ่งใดไม่ดีก็นิ่งซะ ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปเกี่ยวข้อง ไม่ต้องไปทำให้ตัวเองเดือดร้อน นะ เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับงานชีวิตจะมีความสุข เรื่องอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นี่คือชีวิตของชาวกรกฎ สุดท้ายแล้วในเดือนเมษายนคุณจะอยู่บนกองเงินกองทอง โดยไม่ไปยุ่งกับชีวิตคนอื่น โดยไม่ไปก้าวก่ายอะไรกับใคร นี่คือความสุขของคุณนะ ในเดือนเมษายน แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานแบบพลังงานบุญแรง เป็นคนดวงแรง บุญแรง วาสนาดี ได้ดิบได้ดี เพราะเป็นคนใจบุญ เดือนเมษายนก็จะมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บูชา กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณ บูชาครู การทำบุญทำทาน โรงทานจิตอาสาหรือการตระเวนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สายมูอ่ะ สายมู แต่มูในทิศทางที่ดี มูแล้วเจริญ มูแล้วรวย นี่คือพลังงานที่มันจะอยู่ล้อมรอบตัวราศีกรกฎแล้วทำให้ชีวิตของคุณดี บางท่าน มีโชคลาภก้อนใหญ่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคลาภมาให้ บางท่านก็จะได้สัตว์เลี้ยง มันมีการเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงด้วยที่ว่า มันเคยเป็น เคยเจอกันมา เคยพบกันมา เคยเกื้อกูลกันมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็มาเจอกันอีกนะคะ ในเรื่องของสัตว์เลี้ยง นะคะ ในเรื่องของการดูแล ก็จะได้สัตว์เลี้ยงใหม่ๆ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์ซื้อแก้วแหวนเงินทองในเดือนเมษายน หรือบางท่านก็มีเกณฑ์การซื้อยวดยานพาหนะใหม่ๆ เพราะราศีกรกฎบางท่าน การเงินดีมากค่ะ บอกเลยนะ มีเกณฑ์ซื้อของมีค่าของชิ้นใหญ่ๆ มีความสุขสบาย แต่จะเตือนก่อนราศีกรกฎส่วนใหญ่ ถ้าจะมีเรื่องจะมีเรื่องเพราะคนอื่น ไม่ใช่เพราะตัวเอง ดังนั้นระมัดระวังในเรื่องของความใจดีของตนเองด้วย ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรัก คุณมีโอกาสอยู่แล้วชาวกรกฎ คุณมีโอกาสอยู่แล้ว ความรักที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไร ก็จบก็ผ่านไป คือหมายถึงว่าคุณก็ไม่ได้เว่นเว้อเสียใจอะไรมากมายนะ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ อุปนิสัยใจคอ คือคบได้คบไม่ได้คุณรู้อยู่แล้ว เมื่อคุณรู้อยู่แล้วคุณจึงไม่เลือกไง ความรักที่ไม่ดี ก็เนียนๆไป เนียนๆ เจอคนไม่ตรงปก ก็เนียนๆ ก็เดินผ่านเดินข้ามไป ไม่ไปอะไร ไม่ไปวุ่นวาย ด้วยความที่ว่าแบบ รู้อยู่แล้วว่ามันมาแนวไหน ระวังความรัก AI ความรักแบบมิจฉาชีพ แบบชนิดที่ว่า พอคุยไปคุยมาแล้วจะคุยเรื่องเงิน ระวังด้วย นะเนี่ย ตึกพัง เลิกได้เลิก ถอยได้ถอย ถอยแล้วนะคะ ถอยแล้วเราก็มา มุ่งกับงาน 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 เพราะเนื้อคู่ที่ดีจะส่งเสริมของชาวราศีกรกฎ เนื้อคู่ที่ดีแม่หมอบอกก่อนว่าจะส่งเสริมเรื่องการเงิน จะส่งเสริมเรื่องฐานะ จะส่งเสริมให้ ร่ำรวยอ่ะ อยู่แล้วรวยอ่ะ เข้าใจป่ะ คือ คู่ที่ดีจะส่งเสริมกัน อยู่แล้วทำอะไรมันก็ขึ้น คือบางคนมีคู่เนี่ย เวลาเจอคู่ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ขึ้น เพราะมันเหมือนกับคนนึงแบบพยายามขึ้นอ่ะ อีกคนนึงพยายามดึงกันลงอ่ะ มันก็ไม่ปังสักที ดังนั้นชาวกรกฎเวลาเลือกคู่ให้เลือกคู่ที่ดีนะ คู่ที่ส่งเสริม คู่ที่ซื่อสัตย์ คุณจะมีครอบครัวที่ดีมากๆเลย บางท่านราศีกรกฎที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์การตั้งครรภ์ หรือบางท่านที่แต่งงานแล้วก็ร่ำรวย เพราะดวงมันส่งเสริมกัน นี่คือความรักของชาวราศีกรกฎที่ในเดือนเมษานะ ใครที่ไม่ได้แต่งงานก็จะได้แต่ง ใครที่แต่งแล้วก็จะมีบุตร มีครอบครัวที่สมบูรณ์อ่ะ แบบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครที่โสดก็จะได้พบรักกับคนใหม่ พบรักกับคนใหม่ ทำให้จะได้เจอคนที่คู่ควรกับคุณ การเด็ดขาดในเรื่องของการตัดสินใจ จึงจำเป็นมาก ถ้าคุณยังเป็นคนที่ตัดสินใจไม่ได้อ่อนแอ คุณก็จะเจอวนลูปเดิมๆ ความรักที่ไม่ดีเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เด็ดขาด คุณจะเจอคู่ครองที่เหมาะสม แบบตรงปกตรงใจทัดใจอะไรก็ว่ากันไป นะสำหรับความรัก นี่คือพลังงานของชาวราศีกรกฎ ระมัดระวังเรื่องโรคประจำตัวนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้ดี มีเกณฑ์มีเหตุเจ็บป่วยได้ง่าย หรือคนในครอบครัวเจ็บป่วยได้ง่าย ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะ นี่คือพลังงานที่ดีมากของชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายน ขอให้ร่ำรวย ความรัก ดีเลิศปังเวอร์ สุขภาพดีกันทุกท่านค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ